สำไรแขน
ตัว
โอ้ยังดิ้นอยู่เลย
โอ้ยนี่
สวัสดีพี่น้อง <laughs> ยังดิ้นอยู่ น้องไงแห้ง
ไงครับไง
สวัสดีพี่น้องชาวเราสวัสดีพี่น้องชาวไทย
ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้มาอยู่กับเสียจนพอแดกได้แล้วก็
ดาววัดบ้าวดีงัวครับเช่นเคยครับ
พามาอย่างนี้
พามาจับปลาเหมาสะ
โอ้เหมาสะคลิปที่แล้วเนาะลงไปเนาะเหมาสะภายเดียวเบิงเนาะต่อจากคลิปที่แล้วเหมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ครับ
เหมาตัวไหน 2,000
เหมา 2,000 มา
พอได้บ่
พอได้อยู่นี่เหลือไว้นี่เหลือมา
คุมอยู่คุมเนาะก็ได้กำไรอยู่ 1,000 2,000 ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
พอโชว์พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆมันก็เลยมาเห็ดเมียงต่อ
อุ้ยปลาดุกปลาดุกโอ้ย ปลาคอบ่แม่นปลาดุกบ่ผิด
<laughs> หลังจากจับแล้วข้างหลังก็เป็นนำลงแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ลุยต่อก็เลยคลิปนี้
ครับ มัน
สงะยังเงี้ยยังเด้อพี่น้องเด้อสภาพแบบว่ากำลังจับปลาแล้วฮะก็มา
กินแล้วบัดนี้
กินต่อ
กินต่อแล้วบัดนี้หิวข้าวเนาะจับปลาแล้วก็หิวข้าว
ก็เลยเห็ด เห็ดเมียงพี่น้องเห็ดเมียงเห็ดเมียงปลาคอนี่ตัวใหญ่แห้ง นี่เห็ดเมียงตัวนี้ก็เห็ด
เชฟต้น เชฟต้นก็เลย
ตำเองเมียง พร้อมแล้วบ่รอสายพี่น้องหิวล่ะกินกิน
กินโซ่เลย
ลุย ลุยเนาะ
ลุยลุยลุย โอ้ เป็นจังไดจับปลา
ไปได้เบิ่ง โอ้
หลายบ่
ขักเยอะเนาะขัก โอ้โหเฮ้ยบ่วงอยู่ไสวะ บ่ได้เอาบ่วงมาบ่
บ่วงคืออีหยังบ่วง
บ่วงคือส่วน
เอาว่าแต่บ่วงใส่หนูใส่อิหยังโอ้ บ่วง ภาษาไทยอีกแล้วโอ้ภาษาอิหยังก็วันละคำ
ภาษาลาววันละคำ เฮ้ยบ่เห็น มันลงไปใส่ เหมือนเดิมพี่น้องมันอยู่ในกันเหมือนเดิมเชฟต้นแล้วก็เศรษฐีมงคลฟาร์มเนาะ
ครับต้อง ฝากไว้นะครับ
เหมือนเดิมพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้วครับ
สูบสะลงสะแล้วต่อก็เลยต่อจากคลิปนี้พี่น้องกินให้เบิ่งสดๆเลย
จับปลาสดๆจากสระข้างหลังนี่นะครับ แซ่บเด้อสดๆครับ
นี่พี่น้อง ข้างหลังละ
หมูเนื้อนุ่มแห้งเสียบ
ก็เอาน้ำลง เบิ่งพี่น้องป่ะตัวไง เทียบเบิ่งแขน สำไรแขน
ตัว
โอ้ยังดิ้นอยู่เลย
โอ้ยนี่
สวัสดีพี่น้อง <laughs> ยังดิ้นอยู่ น้องไงแห้ง
ไงครับไง เดี๋ยวสุกสิมา ให้พี่น้องกินนำกันครับ
ก็อยากกินที่แล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่ให้รอสาเลยจัดให้สดๆเลยพี่น้อง
มาเด้อครับมา
มาพี่น้องกินกัน
อยู่ไฮ่อยู่ทงอยู่หน้านี่แหละ
บรรยากาศดีๆ เผาสดๆพี่น้อง
ปลาคอใหญ่ก็มี ปลาดุกก็หลาย
แต่ไผเบิ่งคลิปที่แล้วสิเห็นเนาะ
อืม ม่วน
ไปเห็นที่แล้วเจอเฮียป๋องค่อยเสียกแบกขึ้นมาโอ้น้ำขี่เลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกน้อยแห้ง
ครับ เฮียปองเด็กปืน ปลาดุกตัวทำนี้ มึงไม่เก็บ
แต่ไผได้เบิ่งคลิปที่แล้วสิหูเอง
ต้องติดตาม
ติดตาม
อย่างก็
สุกแหน่บ่สุกแหน่เนาะ ก็คือว่าอย่างโดนหวานเนาะ
อืม นุ่ม
แต่ดิบก็ยังกินเว้ย
ร่นแล้วแหละบ่ได้กิน
ก็เลยว่าจะไปกินในสาก็ยันน้ำมันท่วมนะ
อืม มันปล่อยลงอะไรแล้วล่ะ ตามมาเลยครับลงมา อืม
โอ้สดเด้อไอ้ที่สดปลาไหนปลายังดิ่นอยู่
ไม่จากรสสดจากทะเล
ข้างล่างน้ำยังไม่เต็มอยู่พี่น้องกินไปน้ำเบิ่งน้ำไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเผื่อมีปลาเต้นขึ้นมา ใส่ตะไคร่จะหน่อยพี่น้อง สาบลงห่วงแล้วฮะ
อืมอิหยังนี่สีโหบ่นี่
ซื้อหู ลาผ้า
โหระพาโหระพา อืม อืม
เนี่ย
อืม บรรยากาศครับ เสียงงัวก็มัวแต่กินงัวก็บ่ได้ลงน้ำหรอกครับ ปล่อยมันอยู่นั่นล่ะ
มัน
อือหือ
ทางทิ้งไฟ บรรยากาศบ่แม่นว่า
อืมหัวไหม้หัวไหม้
ไม่
บ่เป็นหยัง ตอนนี้มัน สุดยอดแฮง
มาจากขึ้นจากง่วมป้าแล้วก็ลุยต่อเลยพี่น้อง
อืม
บ่รอช้าคลิปนี้ เดี๋ยวสิว่าตัวนี้เอามาจากสระเลยพี่น้อง เห็นกันเลยบ่ได้ตัวไผดอก
เนื้อมันหวานเนาะ
มันสด
อืม
กินเครื่องเต็มเครื่อง
โอ้โฮ
ต้มนี่ก็คักกันเนาะ
ผม
ต้มใส่ไข่มดแดง ข้าวเหนียว แล้ว ใครมาจับป้ามาเกือกป้า
ฝากถึงเฮียป๋องนะครับคันในเมืองคลิปนี่ บางทีมาเกลือแบบนี้ บ่ต้องมาหรอก เกลืออยู่เฮือนรถ ขี้ต้ม อุ้ยแต่ว่าเราจับได้ปลาดุกไงอยู่เลยเนาะ
ก็จะขึ้นฟังไหนก็เป็นชั่วโมงก็จะลงมาอีก2 ชั่วโมงพอดี
ว่าแต่สิใต้น้ำ ก็ได้เขาแล้วแหละแต่ปลาดุก ปลาคอใหญ่ มันอยู่ตรงอยู่หน้ามัน ม่วนครับ
บรรยากาศดีเนาะ บ่ต้องไปวุ่นวายในเมืองสังคมใหญ่ ก็คนที่นั่งสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย คนเฮามันเลือกบ่ได้เนาะ กิน นี่ก็ได้กินบ่ กินดีอยู่ดี
หนังภาพยนตร์ปลา เอ้า
ออกจากเตามัน ผักก็หลายครับ
อยู่ได้ย้อนท่านผู้ชมแล้วครับ
แล้วก็ฝากรอคลิปต่อๆไปนำ
มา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 
มามาเมื่อไหร่มาเลยมาโลดมาล่ะ
มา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 เอากลางมันไปกินเนี่ยนี่
<laughs> เมื่อได้จังอื่น
แก้มมันบ่ แก้มหนุ่มคือแก้มผู้สาวบ่วะ
แต่ผักก็โอเคพี่น้องแซ่บๆหลายๆนะกันเหมือนเดิมถ้ารอคลิปต่อไป